วันนี้นำเสนอเมนู นึ่งปูม้าดองน้ำปลานะคะ ไม่ใช่นึ่งนะคะ ต้มนะคะ วันนี้ต้มนะคะ เห็นเขาบอกว่าลองเอาดองน้ำปลาเสร็จแล้วก็มาต้ม ลองมาดูสิคะว่าจะอร่อยอย่างที่เขาพูดไหมนะคะ มีกลิ่นน้ำปลาติดอยู่ด้วยนะคะ จิ้มกับน้ำยำจะกินยำนะคะ ดูนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ว้าว มันก็สุดยอดมากเลยค่ะ ปูม้าตัวเล็กนี่ก็ดองน้ำปลาเข้าเนื้อเข้าอะไรทั้งหมดเลยนะ ขอบอกดูนะคะ เนื้อปูแน่นๆ แน่นๆ เลยนะคะ เด้ง แซ่บมากขอบอก กินกับสะตอ กินกับมะระ ดูนะคะ ตัวนี้ปู มีไข่ด้วย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าน้ำปลาเขาจะเข้าไปในเนื้อปูได้ สุดยอดมากเลย ขอบอก กินแล้วฟินเข้าไปเลยนะคะ ดูพี่ๆ ออกมาใกล้ๆ ดู ดูนะคะ ดู เน้นๆ ค่ะ เน้นๆ เลย โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ สะตอกินนะคะ กับ โอเคนะคะ